เคล็ดลับของการ Manifest เมื่อคุณยอมจำนน คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการอย่างง่ายดาย และก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับ Krusabai อยากให้ทุกคนพิมพ์คำนี้มานะครับ ฉันไม่ต่อต้าน ฉันไม่ต่อต้าน พิมพ์คำนี้มานะครับ และความลับที่หนึ่งสำหรับวันนี้ก็คือ ยิ่งคุณดิ้นรนพยายามมากเท่าไหร่ สิ่งที่คุณต้องการจะยิ่งออกห่างจากคุณมากเท่านั้น เราเคยสังเกตตัวเองไหมครับ เวลาที่เราเนี่ยต่อสู้ดิ้นรนพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันจะไกลเราออกไปทุกที เคล็ดลับในการดึงดูดสิ่งที่ต้องการคือการยอมจำนน วันนี้นะครับขอให้เรายอมจำนน ขอให้เรายอมศิโรราบต่อสิ่งที่เราปรารถนาต้องการ แล้วให้สิ่งนั้นเนี่ยมันปรากฏออกมาแบบธรรมชาติ ขอให้เรานะครับปล่อยวางทุกสิ่งแล้วให้สิ่งที่เราปรารถนาต้องการแสดงตัวออกมาเอง คีย์สำคัญก็คืออย่าต่อต้านโฟลว์ให้ไหลไปตามโฟลว์ ให้เรานะครับไหลไปตามโฟลว์อย่าไปต่อต้านโฟลว์ขอให้เราไหลไปตามโฟลว์ เมื่อเราปล่อยวางผลลัพธ์เมื่อเราปล่อยวางการยึดติดเราจะปลดปล่อยแรงต้านออกไปด้วยเราจะไม่มีแรงต้าน ศิลปะแห่งการยอมจำนนคือไม่ต้องต่อต้านไม่ต้องยึดติด อย่าต่อต้านและอย่ายึดติดกับสิ่งที่เราปรารถนาต้องการขอให้เราไหลไปตามโฟลว์ วันนี้นะครับคุณจะต้องเข้าใจแบบนี้นะว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยเรามักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่เสมอเรามักจะเปรียบเทียบความสุขตัวเองกับความสุขของคนอื่นเรามักจะเปรียบเทียบความสำเร็จของตัวเองกับความสำเร็จของคนอื่น แล้วคนในยุคนี้นะครับมักจะมองว่าคนที่มีความสุขคนที่สำเร็จเนี่ยจะต้องมีสิ่งนี้จะต้องเป็นแบบนี้จะต้องทำสิ่งนั้นหลายคนเนี่ยยึดติดกับความสุขความสำเร็จ คนส่วนใหญ่จึงโหยหาสิ่งที่คนอื่นมีแต่ตัวเองไม่มีคนส่วนใหญ่จึงต่อสู้ดิ้นรนทำงานหนักมากเพื่อหาความสำเร็จ แล้วบางคนนะครับชีวิตของเขาต่อสู้ดิ้นรนแบบมากมายแต่เขาไม่มีชีวิตที่ดีขึ้นเลยเขาไม่มีความสุขเลย หากคุณกังวลกับผลลัพธ์ที่คุณต้องการและรู้สึกแย่กับตัวเองคุณจะไม่ได้สิ่งที่ต้องการ ทันทีที่คุณอยากได้อยากมีอยากเป็นแต่คุณยังไม่มีสิ่งนั้นคุณจะรู้สึกไม่มีความสุขคุณจะรู้สึกไม่มีคุณค่า บางคนนะครับเขารู้สึกแย่กับตัวเองที่ตัวเองเนี่ยไม่มีแบบคนอื่นบางคนรู้สึกแย่กับตัวเองที่ตัวเองเนี่ยหาเงินได้ไม่เก่งเท่าคนอื่น บางคนนะครับเขาถูกสอนมาว่าชีวิตเนี่ยต้องต่อสู้ต้องดิ้นรนชีวิตต้องโหยหาชีวิตต้องลำบากต้องฝ่าฟัน แล้วพอเขาต่อสู้พอเขาดิ้นรนเขายิ่งเครียดมากกว่าเดิมเขายิ่งทุกข์ใจมากกว่าเดิมเขาไม่มีความสุขในชีวิต บางคนยึดติดกับผลลัพธ์ของตัวเองบางคนยึดติดกับสิ่งที่ตัวเองปรารถนาต้องการแล้วชีวิตไม่มีความสุขใช้ชีวิตแบบไม่มีความสุข Krusabai จะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเวลาที่คุณปลูกต้นไม้คุณเอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูกบางคนเนี่ยเขาสามารถวางใจได้เขาสามารถให้ดอกไม้ต้นไม้เนี่ยเติบโตเองตามธรรมชาติ ในขณะที่บางคนนะครับกังวลและลังเลสงสัยและมีความกลัวในจิตใจกลัวว่าสิ่งที่ตัวเองทำลงไปเนี่ยมันจะไม่เติบโตเขาจึงไปขุดเอาเมล็ดพันธุ์นั้นขึ้นมาดูอยู่ตลอดเวลาแล้วเมล็ดพันธุ์ก็ตายแล้วสิ่งนั้นก็ไม่โต คีย์สำคัญก็คืออย่าลังเลสงสัยจงวางใจจักรวาลว่าสิ่งที่คุณต้องการจะมาในช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบเสมอ ถ้าวันนี้คุณมีจิตที่ขาดแคลนแล้วคุณกำลังวิ่งตามหาสิ่งที่คุณไม่มีจิตของคุณจะขาดแคลนไปเรื่อยๆขาดแคลนไปเรื่อยๆวันนี้นะครับ Krusabai อยากให้ทุกคนนะครับรู้สึกว่าคุณมีสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วคุณได้รับสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วคุณเป็นสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้ว ให้อยู่กับความรู้สึกมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้วแล้วตระหนักรู้ถึงความรู้สึกนี้ ขอให้คุณอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้นะครับขอให้คุณค่อยๆหลับตานะครับ แล้วให้คุณรู้สึกว่าคุณได้รับสิ่งสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วคุณมีสิ่งสิ่งนั้นเรียบร้อยแล้วคุณได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการเรียบร้อยแล้ว แล้วจงแผ่ขยายอารมณ์ความรู้สึกนี้ออกไปให้มากที่สุดแผ่ขยายอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ทั่วร่างกายของคุณทั่วทุกอนูร่างกายของคุณแผ่ขยายอารมณ์แบบนี้ออกไป โฟกัสไปที่ความรู้สึกเบิกบานมีความสุขตื่นเต้นดีใจ เวลาที่คุณได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการคุณจะรู้สึกมีความสุขคุณจะเบิกบานคุณจะตื่นเต้นคุณจะดีใจให้คุณรู้สึกแบบนั้นตั้งแต่ตอนนี้เลย เวลาคุณได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการคุณจะมีความสุขมากขนาดไหนคุณจะอิ่มเอมใจมากขนาดไหนคุณจะรู้สึกดีมากขนาดไหนจงรู้สึกถึงอารมณ์นี้ตั้งแต่ตอนนี้เลย เมื่อคุณอิ่มเอมกับความรู้สึกนี้พลังงานของคุณจะสั่นสะเทือนสอดคล้องกับสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ เวลาคุณแผ่ขยายอารมณ์ความรู้สึกของคุณออกไปแล้วถ้าความรู้สึกนั้นมันเป็นความรู้สึกในด้านดีนะครับสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการมันจะแมทกันมันจะไปจับคู่กัน ไวเบรชั่นของคุณกับสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการมันจะแมทกันมันจะจับคู่กันแล้วถ้าคุณรู้สึกแบบนี้คุณจะได้รับสิ่งนั้นอย่างรวดเร็ว แล้วยิ่งถ้าคุณอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้บ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆทุกวันคลื่นความถี่ของคุณจะสูงขึ้นไวเบรชั่นของคุณจะสูงขึ้น แล้วไวเบรชั่นแบบนี้แรงสั่นสะเทือนแบบนี้มันจะไปจับคู่กับสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการมันจะไปดึงดูดองค์ประกอบทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามามันจะไปดึงดูดเอาทรัพยากรทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในชีวิตคุณ คนที่ใช่จะเข้ามาในชีวิตคุณเหตุการณ์ที่ใช่จะเข้ามาในชีวิตคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช่จะเข้ามาในชีวิตคุณอย่างรวดเร็ว ให้จินตนาการถึงสิ่งที่คุณต้องการเห็นภาพเสียงกลิ่นรสทุกอย่างอย่างชัดเจน ไม่ว่าคุณจะปรารถนาต้องการสิ่งใดก็ตามขอให้คุณจินตนาการถึงสิ่งนั้นแล้วรับรู้ถึงสิ่งสิ่งนั้นอย่างชัดเจน ภาพจะต้องชัดเจนเสียงจะต้องชัดเจนกลิ่นรสสัมผัสจะต้องชัดเจนรายละเอียดทุกอย่างจะต้องชัดเจน แล้วให้คุณรู้สึกถึงสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการรู้สึกว่าคุณมีแล้วรู้สึกว่าคุณได้รับแล้วรู้สึกว่าคุณเป็นแล้ว ความรู้สึกของคุณจะต้องปราศจากการยึดติดความรู้สึกของคุณจะต้องปราศจากการผูกพันขอให้คุณปล่อยวางผลลัพธ์ของคุณ แล้วถ้าคุณทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวันทุกวันทุกวันคุณจะเห็นโอกาสเยอะแยะมากมายทุกสิ่งจะเริ่มปรากฏให้คุณเห็น คีย์สำคัญก็คือปลดปล่อยการยึดติดให้ความปรารถนาของคุณได้มีพื้นที่ในการเติบโต ถ้าคุณไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ถ้าคุณสามารถปล่อยวางผลลัพธ์ของคุณได้สิ่งนั้นจะเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีเวลาของมันคุณจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการในเวลาที่ใช่ และจงมีความศรัทธาและเชื่อมั่นแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณมีความเชื่อมีความศรัทธาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณสามารถวางใจได้คุณจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการอย่างง่ายดาย สิ่งที่ใช่จะมาในเวลาที่ใช่เสมอสิ่งที่คุณต้องการจะมาในเวลาที่เหมาะสมเสมอ สุดท้ายนี้นะครับถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับขอให้คุณกดติดตามเพจนี้ไว้ หรือถ้าใครฟังจาก YouTube นะครับ ขอให้คุณกด Subscribe ช่องนี้ไว้ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ Krusabai ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ